ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหยุมหัวคุย และดิฉันน้ำฟ้ามีนจากแผนกรวบรวมคำขอพร เขตมหาวิทยาลัยรังสิตวันนี้จะพามาดูการทำงานของพวกเรากันค่ะ
เออ
เธอคือใคร
ผมเทปฝึกหัดมาใหม่ครับชื่อแม็ก
เด็กฝึกงานใหม่เขตนี้งั้นเหรอ
ครับ
แล้วมีใครสอนงานหรือยังล่ะ
ก็พอมีเรียนพื้นฐานการทำงานมาบ้างแล้วครับแต่เพิ่งมาได้ไม่นานเท่าไหร่ก็ ยังไม่ค่อยคุ้นเคยครับ
งั้นดีเลย เดี๋ยวฉันพาไปดูที่นี่เอง ไหนลองอธิบายเกี่ยวกับแผนกเรามาสิ
แผนกของเราขึ้นชื่อเรื่องความหลากหลายครับไม่ใช่แค่การขอพรด้วยปากเปล่านะครับแต่ยังขอพรจากเหล่าเทพตามความเชื่อความศรัทธาของมนุษย์ได้ และที่เขตมหาวิทยาลัยรังสิตแห่งนี้ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นชื่ออีกมากมายครับ ที่ให้พรได้ทั้งเรื่องเรียนเรื่องการงาน เรื่องสุขภาพและโชคลาภครับผม
ถูกต้องทั้งหมด งั้นเรามาเริ่มที่องค์แรกที่อยู่ข้างหลังเราดีกว่า องค์พระศรีศาสดาตั้งอยู่หน้ามหาวิทยาลัยรังสิต ท่านเนี่ยเป็นดั่งศูนย์รวมจิตใจของเหล่าบุคลากรอาจารย์ และนักศึกษามหาวิทยาลัยทุกคน เนี่ยรู้ไหมว่ามนุษย์นักศึกษาเชื่อว่าถ้าจะต้องขอพรต้องบนบานด้วยการวิ่งรอบมณฑปหรือว่าถวายด้วยน้ำแดง
อืมงั้นมนุษย์นักศึกษาที่วิ่งอยู่ตรงนั้นก็คงมาแก้บนสินะครับ
ก็ประมาณนั้นแหละ เราไปวิ่งกันไหม
ไปครับ
ไปสิ และนี่คือองค์พระพิฆเนศเป็นเทพในศาสนาฮินดู ตั้งอยู่ที่อาคาร Student Center เทพฝึกหัดรู้ไหมว่าท่านเนี่ยช่วยในเรื่องอะไร
แน่นอนครับ ท่านเนี่ยมีความเชื่อที่ว่าเป็นเทพแห่งความสำเร็จ ดังนั้นใครที่อยากประสบความสำเร็จทางด้านความรู้และการงานก็มักจะมาขอพรและก็บูชาต่อพระพิฆเนศครับ
งั้นเราขอพรบ้างไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะครับ งั้นผมขอลองแอบฟังมนุษย์นักศึกษาตรงนั้นได้ไหมครับว่าเขาขอพรอะไร
แล้วจะไปแอบฟังเขาทำไมล่ะ
เอา
ไปกันต่อ
ต้องขอสุขภาพไม่ดีแฟนก็ไม่มีบุญบารมีหนูขอก่อน ได้งานร่ำรวย ถูกหวย
สาธุ
สาธุ
ได้เงิน ได้ทอง คู่ครอง สาธุ
สาธุโควิด ไม่เป็นร่มเย็น สาธุสาธุ
สาธุ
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 ที่นี่คืออาคารศาลาดนตรีสุริยเทพ และตรงหน้าคือองค์สุริยเทพครับ
ใช่แล้ว องค์สุริยเทพคือเทพเจ้าแห่งสุริยะจักรวาล ผู้สร้างความเจริญรุ่งเรืองดลบันดาลซึ่งเกียรติยศและเกียรติภูมิ และเป็นเทพเจ้าแห่งแสงสว่าง เสียงดนตรี และศิลป์ และท่านนะยังเปรียบดั่งดวงอาทิตย์ของมหาวิทยาลัยรังสิตอีกด้วย
สมกับที่มาตั้งหน้าอาคารดนตรีจริงๆนะครับ
ใช่
เจ้าแม่กวนอิมคะคือหนูเกิดมา 20 ปี หนูยังไม่เคยมีแฟนเลยค่ะ หนูอยากรู้ว่าความรักมันเป็นยังไง เจ้าแม่กวนอิมช่วยโปรดประทานเนื้อคู่ให้หนูสักคนได้ไหมคะ
เรื่องนี้น่าสนใจในลองเช็คในแผนกมนุษย์ซิว่ามีคนที่เหมาะสมไหม
แผนกมนุษย์เมลมาเลยครับว่ามีคนตรงคำขอคนหนึ่ง
งั้นจัดการส่งเรื่องไปเลย
ได้ครับ
ไปกันต่อ
ณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้ที่พักใจณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้สายทานใจไหลสู่เรากราบสวีดาสวัสดีทุกท่านเรื่องงามยามดีกับเพลงนี้นะท่านโอ้มากันมากไหลกับใจหายและนั่นหนูมีปัญหามากมายกับชีวายเพราะมัน
ถัดจากอาคารดนตรีสุริยเทพ ที่นี่คือศาลากวนอิม ที่มีเจ้าแม่กวนอิม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสถาบันจีนไทย
ผมรู้ครับว่าท่านช่วยเรื่องอะไร เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นเทพแห่งความรัก ความเมตตากรุณา และความดีงามทั้งหลาย ท่านช่วยปัดเป่าความทุกข์ โรคภัยไข้เจ็บ และเสริมความเป็นสิริมงคล หากตั้งจิตอย่างแน่วแน่ขอพร ก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ
ท่านเนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มนุษย์นักศึกษาไทยจีนเนี่ยยึดเหนี่ยวจิตใจมากราบไหว้ขอพรเป็นประจำ
ติดคอสายพระอมเด่นหลวงพี่ตัง
แนะนำเหรียญหลวงพี่ตั้งเปิดจองสิทธินั่งเสริมความมั่งคั่งไม่ยากยอมมาเลือกตั้งเหรียญหลวงพี่ตั้งเสริมดวงมันเสริมดังตัวเด่นพลาสติกโอยสับมึงอย่าลั่นตกน้ำไม่ไหม้และตกไฟไม่ไหลขอเชิญมาพิสูจน์ว่าของจริงไม่
และนี่คือที่สุดท้ายสวนสุขภาพ ตั้งอยู่ตรงทางออกประตูที่ 2 มหาวิทยาลัยรังสิต ซึ่งที่แห่งนี้นะ มีองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยตั้งอยู่หลายองค์เลย เทพฝึกหัดเนี่ยรู้ไหมว่ามีองค์อะไรอยู่บ้าง
เริ่มแรกที่พระพรหมเลยนะครับ ท่านถูกนับถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งผู้สร้างสรรค์ ความเมตตา และเป็นพระผู้สร้างโลก กำเนิดสิ่งชีวิตต่างๆ หากผู้ใดต้องการจะสักการะบูชานะครับ ก็ต้องเตรียมของมาให้ครบทั้ง 4 ธาตุ นั่นก็คือธาตุแรก ธาตุดิน คือดอกบัว ธาตุที่ 2 ธาตุไฟ คือเทียน ธาตุที่ 3 ธาตุลม คือธูป ธาตุสุดท้ายนะครับ ธาตุน้ำ คือน้ำสะอาดครับผม หากผู้ใดต้องการจะขอพรนะครับ สามารถขอได้ทุกสิ่ง ก็จะประสบความสำเร็จทุกอย่างและสมหวัง หากผู้ใดกระทำผิดหรือกระทำบาปนะครับ ผู้นั้นจะพบเจอแต่ความยากลำบาก และเป็นทุกข์ครับผม
และองค์ถัดมาองค์พระภูมิ ตามความเชื่อสมัยโบราณเนี่ยเชื่อกันว่าองค์พระภูมิคอยปกปักรักษาอาคารบ้านเรือนและสถานที่ต่างๆ และยังปกปักรักษาเขตมหาวิทยาลัยรังสิตอีกด้วย
มีจบจบเพิ่มอายุไขเอาไป คำล้อช่วยเปิดรถไม่ไหลมีญาติโยมมาถามป้องกันตัวได้ไหมเล็งไปที่ขันรับรองหลับไหลครบถ้วนสรรพคุณหาซื้อที่ไหน 9,999 ให้สังเกตราคายังเป็นเลขมงคลเข้ามาทำจิตอธิษฐานพร้อมจะแก้ทุกปัญหาหากท่านมีปม
และนี่คือองค์สุดท้ายท้าวเวสสุวรรณ คนไทยเชื่อกันว่าท่านจะช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทั้งปวง การงานก้าวหน้า เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองดี สุขภาพและอื่นๆอีกมากมาย เคสนี้อนุมัติไหมครับ
ต้องกลับไปดู portfolio ก่อน และนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมหาวิทยาลัยรังสิตที่สามารถมาไหว้ขอพรกันได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องเรียน เรื่องความรัก เรื่องสุขภาพ
ครบจบในที่เดียวเลยนะครับเนี่ย และตอนต่อไปเราจะทำอะไรกัน อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาด EP ใหม่ๆ
และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
พวกเรารายการหยุมหัวคุย บ๊ายบาย